สวัสดีค่ะเหมียวเองค่ะค่ะวันนี้นะคะเหมียวก็ได้ตรวจสุขภาพของเหมียวนะคะโดยใช้เครื่อง Smart Pulse ค่ะปรากฏว่าผลลัพธ์ที่ได้ออกมานะคะไขมันอุดตันในเลือดของเหมียวอยู่ที่ type สี่เลยค่ะความหมายคือตอนนี้เริ่มมีตะกันตะกอนไขมันเกาะที่หลอดเลือดของเหมียวแล้วนะคะต้องบอกว่าเป็นอะไรที่น่ากลัวมากๆเลยนะคะเพราะไขมันที่อุดตันในเส้นเลือดมากๆนี่นะคะจะเป็นมหันตภัยเงียบนะคะของเส้นเลือดสมองตีบแตกตันเลยค่ะค่ะวันนี้นะคะเหมียวตระหนักเรื่องนี้มากๆนะคะห่วงใยสุขภาพตัวเองค่ะเหมียวเลยทานโอเมกทรีพลัสนะคะเช้าสองเม็ดเย็นสองเม็ดค่ะปรากฏว่าผลลัพธ์ที่ได้ออกมานะคะ type เลือดของเหมียวที่มีไขมันอุดตันในเส้นเลือดที่อยู่ type สี่ใช่ไหมคะลดลงมา type สามค่ะเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์และดีใจมากๆเลยค่ะเท่านั้นยังไม่พอค่ะเหมียวยังทานนะคะ Indian Gooseberry ควบคู่ไปด้วยค่ะทานเช้าหนึ่งซองเย็นหนึ่งซองนะคะหลังอาหารค่ะปรากฏว่าเหมียวตรวจสุขภาพนะคะของเหมียวโดยการใช้เครื่อง Smart Pulse นะคะและระดับไขมันของเหมียวในเส้นเลือดนะคะจากเดิมที่ว่ากินโอเมกแล้วลงมา type สามแล้วใช่ไหมคะตอนนี้ไขมันเลือดของเหมียวลงมา type หนึ่งแล้วค่ะเป็นอะไรที่ยิ่งเซอร์ไพรส์มากๆเลยนะคะและมีหลายคนนะคะถามเหมียวว่าเหมียวได้ออกกำลังกายไหมได้คุมอาหารไหมเอาจริงๆนะคะบอกตรงๆเหมียวไม่ได้ออกกำลังกายเลยค่ะแล้วก็ไม่ได้คุมอาหารด้วยนะคะยังคงกินไก่ทอดหมูทอดกินชากาแฟชานมไข่มุกอยู่เลยนะคะและที่สำคัญตอนนี้ทุเรียนกำลังออกด้วยโหเป็นอะไรที่แบบอดใจไม่ไหวจริงๆเลยค่ะแต่วันนี้นะคะถ้าเราอดใจไม่ไหวนะคะทานเถอะค่ะแล้วก็หาตัวช่วยนะคะนี่เลยค่ะโอเมกทรีพลัสค่ะเช้าสองเม็ดเย็นสองเม็ดไล่ไขมันเลวเพิ่มไขมันดีและนี่ค่ะทานควบคู่กับ Indian Gooseberry นะคะเช้าหนึ่งซองเย็นหนึ่งซองหลังอาหารนะคะเพื่อไปตัดหวานตัดมันเข้าสู่ร่างกายทานควบคู่กันสุขภาพดีมากๆค่ะ